นี่เป็นการแวะกินกาแฟแบบได้ feel ไปเที่ยวฟาร์มไปเที่ยวไร่ใกล้ชิดธรรมชาติแบบสุดๆคอร์นนิลี่คาเฟ่ในไร่ข้าวโพดหวาน อยู่ที่เขาค้อเพชรบูรณ์
เพราะว่าที่นี่เป็นฟาร์มข้าวโพดนะคะ เมนูต่างๆ เขาจึงมีการผสมผสานข้าวโพดเข้าไปด้วย และแก้วนี้ก็คือ corn latte หรือว่าลาเต้ใส่นมข้าวโพดค่ะ ใครที่อยากจะลองรสชาติที่แปลกใหม่นะคะ ก็มาลองดูได้แก้วนี้ราคาประมาณ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ที่นั่งในร้านนะคะก็จะเป็น outdoor ค่ะ มีชั้นล่าง แล้วก็ชั้นบนที่สามารถขึ้นไปนั่งชิลแล้วก็ดูวิวไปด้วยได้ค่ะ ติดอยู่อย่างเดียวเขาไม่มีโซนห้องแอร์ค่ะทุกคน ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยก็ร้อนเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ไร่ที่อยู่หลังร้านนะคะ ก็สามารถเข้าไปเดินเล่นได้ เดินถ่ายรูปได้ค่ะ นอกจากกาแฟแล้วก็เบเกอรี่นะคะ เขายังมีผลิตภัณฑ์จากข้าวโพดจำหน่ายด้วย อย่างเช่นน้ำนมข้าวโพดบรรจุขวดนะคะ แล้วก็ข้าวโพดต้ม ซึ่งเป็นข้าวโพดสดอะพอมันต้มสดๆใหม่ๆ คืออร่อยมากทุกคน ร้านเปิด เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ใครที่มาเที่ยวเขาค้อก็แวะมาที่นี่ได้
เพื่อนๆที่ชอบกินชอบเที่ยวเหมือนกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของซันเอาไว้
ไปเจอที่กินที่เที่ยวใหม่ๆ แล้วซันจะมาอัปเดตเรื่อยๆค่ะ